ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยจะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนา ครับสำหรับเลขลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมาวันจันทร์ที่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนาเลขที่ออก หนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ศูนย์ล่างสี่เจ็ดครับผม ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่โชคหมานก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ยังบ่ทันได้โชคได้หมานกันเนาะครับเนาะเข้ามากันแล้วก็อย่าลืมครับผมกดติดตามให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยกันเอาไว้ครับเพื่อพี่น้องจะบ่ได้พลาดนะครับเนาะคลิปตัวเลขแนวทางครับผมเด็ดๆกันครับที่ทั้งช่องได้ลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนได้ติดตามได้รับชมกัน ครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับผมคลิปนี้จะพาพี่น้องมาติดตามครับตัวเลขแนวทางของบ่าวแหลมพารวยครับพี่น้องครับซึ่งเป็นตัวเลขแนวทางของบ่าวแหลมเองครับผมครับ ในงวดที่ผ่านมาต้องขอกราบประทานอภัยครับพี่น้องครับตัวเลขแนวทางก็หลุดไปครับพี่น้องครับวิ่งห้ากับหกครับผมครับหลุดไป นะครับเนาะเลขวิ่งครับผมตัวเลขแก๊ปคู่ครับ พี่น้อง เอฟ ซี มันก็ว่าโอ้ยสุยมันนี่หลายงวดแล้วครับผมครับต้องขอกราบประทานอภัยด้วยพี่น้องว่าจะเอาเต็มๆละมันก็สุยอยู่สุงวดครับ อ่ะเข้ามาแล้วก็มาเบิ่งกันเนาะครับเนาะกับตัวเลขแนวทางครับผมฝากกันเอาไว้ครับ สำหรับตัวเลขสำหรับแนวทางครับนี้จากบ่าวแหลมไปบ่รอดดอกครับผมครับตัวเลขแนวทางครับสำหรับสูตรสำหรับ ครับสูตรของบ่าวแหลมกับเขานะครับพี่น้องงวดที่ผ่านมาครับผมเขาเจ็ดสี่ครับผมครับ เขาตัวกลับกันนะครับเนาะเจ็ดสี่สี่เจ็ดครับผมครับแต่ว่าครับผมที่บ่าวแหลมครับผม ครับคัดสรรมาให้พี่น้องครับผมกะ บ่เข้าอีก ตามเคยครับผมอ่ะมาเบิ่งกันครับพี่น้องสำหรับงวดที่จะถึงนะครับเนาะตัวเลขแนวทางมีตัวใดกันบ้างครับ พิจารณากะว่ามันเติบหนึ่งแหละพี่น้อง ครับ สำหรับตัวกันตัวยังก็จะเว้าสู่พี่น้องฟังกันนะครับเนาะว่าครับผมโอกาสของมันจะเป็นลักษณะใดมั่งใดกันนะครับครับอ่ะมาเบิ่งกันก่อนครับพี่น้องเบิ่งตัวเลขเบิ่งแนวทางกันก่อน ครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาครับพี่น้องครับงวดที่จะถึงนะครับเนาะ วันพุธที่ยี่สิบ กันยายน สองห้าหกหก ลาวพัฒนา ครับสำหรับคลิปนี้จะพาพี่น้องมาติดตามตัวเลขแนวทางกระผมของบ่าวแหลมพารวย ครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับเนาะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ที่ติดตามมารอเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผมของบ่าวแหลมครับขอบพระคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับที่ส่งกำลังแรงใจมาให้บ่าวแหลมนะครับเนาะครับ ขอขอบพระคุณขอให้พี่น้องมันๆปังๆกันเด้อพี่น้องครับในงวดที่จะถึงกันเนาะครับเนาะ ครับมาเบิ่งในส่วนของเลขวิ่งกันก่อนนะพี่น้อง ครับสำหรับสูตรของเลขวิ่งครับผมก่อนจะไปเบิ่งเลขวิ่งครับพาพี่น้องมาเบิ่งครับผมสำหรับงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องครับสูตรที่หนึ่งนะครับเนาะสูตรที่หนึ่ง หกกับสี่ครับผมหกกับสี่นี่ก็เข้าที่สี่ครับผมอีกสูตรหนึ่งครับผมครับศูนย์กับห้าครับเข้าที่ศูนย์นะครับเนาะครับแต่ว่าครับเฮาก็มาเลือกเบิ่งเฮาก็มักตัวผิดเนาะพี่น้องเนาะครับผมก็เลยหลุดไปเลยเลขวิ่งก็เลยครับซึ่งเลขวิ่งนี่เข้าทุกงวดครับซึ่งในงวดที่จะถึงมีหนึ่งกับเก้า สามกับแปดนะพี่น้องเนาะ ครับก็ดึงมาเฉพาะแปดกับเก้าครับพี่น้อง ครับถ้าผิดกับผิดเลขวิ่ง ครับถ้าเข้าก็เข้าเลขวิ่งคือเก่าครับพี่น้อง ที่เลือกเป็นตัวมาแบบนี้เพราะว่าเบิ่ง ใส่กันกับสูตรหวยที่เฮาเอามาครับให้พี่น้องเนาะครับเนาะครับอ่ะมาเบิ่งกันกับเลขวิ่งครับผมงวดนี้ บนล่าง บนล่างวิ่งรูด ครับสำหรับบนล่างวิ่งรูดครับผม เลขวิ่ง แปดกับเก้าครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดก็บ่ควรพลาดกันเนาะครับเนาะกับเลขวิ่งครับผมของบ่าวแหลมครับพี่น้อง เด่นแปดรองเก้า ครับ ครับมาเบิ่งตัวเลขจับคู่กันก่อนเลยครับพี่น้อง แปดสี่ แปดห้า แปดหก เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก ครับสำหรับตัวเลขแนวทางกันนะครับเนาะ ก็มารอมาพิจารณากันเบิ่งครับผมครับสำหรับตัวเลขครับผมครับที่จะฟันเด่นให้พี่น้องนะครับเนาะก็จะมี ครับ พี่น้องลองสังเกตตัวเลขที่ติดแปดกันนะครับเนาะก็จะมีแปดสี่ครับผม แปดห้า แปดหกครับผมครับแต่ว่าตัวเลขแนวทางครับที่เด่นให้พี่น้องเลยก็คือแปดสี่กันได้พี่น้องครับพิจารณากันเบิ่งครับผม ครับสำหรับตัวเลขก็ให้มาบ่หลายหางนะครับเนาะครับมีแปดสี่ แปดห้า แปดหก เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกครับพี่น้องลองพิจารณาเอาไปเทียบเคียงกันครับกับอีกสำนักอื่นๆกันนะครับเนาะหาเลขวิ่งเลขจับคู่ครับผมครับ สำหรับตัวกันเนาะพี่น้องเนาะครับขออนุญาตครับผมครับ เอาตัวกันให้พี่น้องเบิ่งกัน ครับ พี่น้องเห็นกันมาเนาะครับผมครับสำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะของบ่าวแหลมครับผมที่คำนวณจากสูตรครับผมคำนวณมาครับสี่ห้าหกชนสี่ห้าหกครับ สี่ห้าหกชนสี่ห้าหกครับ ขันสมมุติว่าจับสูตรตามสูตรหนึ่งเลยนี่ครับผมสี่ห้าหกจะเป็น ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก หกสี่ หกห้า หกหกครับผม ครับแล้วก็สี่สี่ สี่ห้า สี่หกครับจะเป็นตัวนี้ครับแต่ว่าบ่าวแหลมมาเอาครับผม มาเอาแปดกับเก้าครับพี่น้องครับมาเอาแปดกับเก้า แปดกับเก้าเอามาจับสี่ห้าหกครับผม ซึ่งในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะครับ พี่น้องต้องระมัดระวังครับสูตรหนึ่งสูตรสามนี่ปกติครับกะเข้ามาจะบ่อยกว่าทุกๆสูตรนะครับเนาะครับแต่ว่าที่จับแปดกับเก้าเนี่ยเพราะว่าเอาตามสูตรเลขวิ่งนำพี่น้องครับเป็นสูตรกรรมการนะครับเนาะครับซึ่งเพิ่นก็เคยเข้ามา เลขวิ่งนี่เข้าตลอดเลยพี่น้องครับผมครับสองตัวมาหนึ่งตัวครับหนึ่งกับเก้ามาเบิ่งอะไรอยู่นี่ครับผมหนึ่งกับเก้า คันสิเอาหนึ่งกับเก้าก็ สิเป็นลักษณะนี้ครับพี่น้องครับเท่าหนึ่งกับเก้ามาจับครับผมก็จะมีครับลักหนึ่งนี่ก็จะมีหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกนะครับเนาะครับ คันสิกันกันเอาไว้หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกนี่ก็สิหลายตัวเกินไปครับผมครับสำหรับหลักศูนย์นี่พี่น้องก็ระมัดระวังกันนะครับเนาะ ครับตัวเลขมีหลายครับผมครับแต่ว่าครับ พยายามกันมาจากหลายๆสูตรเนาะครับเนาะมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งกันครับ สำหรับมื้อนี้ตัวกันก็จะมีมาให้พี่น้องครับ กันกันเอาไว้เนาะครับเนาะสองคู่เนาะครับเนาะ ครับเพื่อว่าเพิ่นมา ก็จะมี ใจนี่ ขออนุญาตครับผม ครับกันไว้สองคู่แค่นั้นพี่น้อง แปดหนึ่งกับเก้าหนึ่งครับผมครับ พิจารณากันเบิ่ง ครับสำหรับตัวรองนะครับเนาะก็อย่าลืมครับพี่น้องเอาไปพิจารณากันเบิ่งให้หมดทุกตัวเด้อพี่น้องครับตัวเลขถือว่าให้มาบ่หลายหางกันเนาะครับเนาะครับพี่น้องจะได้พิจารณากันง่ายๆ เลขวิ่งครับผมครับเลขในงวดนี้นะครับเนาะสี่ห้าหกนี่ถือว่าเด่นมาสุดๆกันแล้วพี่น้องครับในสูตรนี่เด่นสุดๆเลยสี่ห้าหกได้พี่น้อง ครับ พี่น้องลองสังเกตว่าพี่น้องมักตัวใดชอบตัวใดถ้าจะเอามาประกบกันก็ลองลองหาเบิ่ง ครับสำหรับงวดนี้ก็เด่นให้พี่น้องครับผม แปดสี่ ครับ ครับ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่กำลังติดตามรับชมตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาครับผมของบ่าวแหลมพารวยครับผมอย่าลืมครับพี่น้องแคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับเนาะครับสำหรับงวดนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคหมานครับผมปังๆกันเด้อครับผมครับกับตัวเลขแนวทางครับผมลาวพัฒนาบ่าวแหลมพารวยครับก่อนจากกันนะพี่น้องครับก็ขออำนวยอวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนโชคหมานร่ำรวยถูกหวยกันหมดทุกคู่ทุกคนในวันพุธที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกกับเลขลาวพัฒนาครับตัวเลขแนวทางของบ่าวแหลมพารวยครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาพี่น้องไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม